สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเมื่อวานนะคะ มีการปรับทั้งหมดที่ สอง ครั้งค่ะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ spot gold เมื่อคืนปรับเพิ่มขึ้น แปดจุดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วน spot gold เช้านี้ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามสามจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามสามจุดเก้าห้าห้า เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบจุดศูนย์สี่เจ็ด ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ